ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 4 ราศีมั่งคั่งเงินทอง สวรรค์ประทานพรให้มั่งมี จะได้จับเงินล้าน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่งชาวราศีมีน ราศีแรกนี้ดวงดีมากๆ หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการยกย้ายราศีทำให้ชาวราศีนี้ไม่ว่าจะถามเรื่องไหนก็ทำให้ยิ้มจนตาปริ บอกเลยว่าเรื่องของการเงินจะดีมากๆ เงินทองไหลมาเทมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์หนัก ขอให้เตรียมกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ๆไว้ได้เลย เพราะดวงของคุณจะมีโอกาสดีๆ และสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ปัญหาที่เคยฝืดเคืองทางด้านการเงินนั้น ปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการคลี่คลาย สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แถมจะมีโอกาสได้โชคลาภรอยอีกต่างหาก ชีวิตหลังจากนี้ ดวงมีทรัพย์ และมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ 2. ราศีกุม ราศีดวงเฮง ถือว่าดวงชะตาราศีกุม หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีแนวโน้มว่าจะรวยขึ้น ฐานะดีขึ้น แต่ก่อนอาจจะมีปัญหาดวงการเงินไม่ค่อยสะพัดหรือกระเป๋าตังค์รั่ว แต่หลังจากนี้ดวงจะดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น อยากได้อะไรก็ต้องได้ ดวงมีโอกาสร่ำรวยในช่วงต้นปีนี้จะมีความเฮงทางด้านการเงินมาเยือนแล้ว การเงินของคุณจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น รวมถึงจะมีโชคลาภเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจอีกด้วย 3. ชาวราศีกรกฎ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินดีขึ้นมากๆ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชค ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากๆ เพราะดวงชะตามีอิทธิพลต่อดาวเสาร์เต็มๆ แต่หลังจากนี้ดวงชะตามีแนวโน้มดีขึ้นมาก หากคุณคิดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง จะมีโอกาสสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นฐานะเศรษฐีได้ หากใครที่อยากจะทำธุรกิจออนไลน์ สามารถทำได้เลย เพราะมีเกณฑ์จะมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน สุดท้ายนี้ชาวราศีพิจิก เป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบปังๆ ช่วงนี้บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภโดยตรง โดยเฉพาะช่วงต้นปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งของที่คุณอยากได้มานาน คุณจะสมหวังดั่งใจปรารถนา ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า การเงินอยู่ในสถานะที่อยู่ในเกณฑ์ที่มั่งคั่งร่ำรวย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น เงินทองของคุณจะสามารถมีโดยสามารถตั้งตัวได้เลย และมีฐานะที่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ